สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะชาว แดรี่โฮม วันนี้นะคะเนื่องในวันดื่มนมโลกนะคะ เรามีเมนูแนะนำนะคะ ยกตัวอย่างเมนูคาวนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า นมเนี่ยสามารถทำเป็นเมนูอาหารคาวได้ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะ โดยที่วันนี้นะคะอยู่ที่ร้านอาหาร แดรี่โฮม นะคะ เราก็อยู่กับเชฟพี่ตาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำเมนูอะไรดีคะคุณพี่
เป็นเนื้อทอดนมสดค่ะ
ค่ะทานคู่กับ
ส้มตำต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
ส้มตำอุ๊ยโอเคเห็นวัตถุดิบหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะให้เชฟพี่ตานะคะ สอนทำว่าวันนี้เนี่ยเริ่มต้นจากอะไรทำอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ วันนี้จะมีวัตถุดิบมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อสัตว์นอกนะคะ ติดมันนะคะหรือซิปลอยของเรา นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกระเทียมพริกไทยรากผักชี น้ำเชื่อมนะคะ น้ำมันหอย แป้ง สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ คือตัวนี้เป็นนมสดของ แดรี่โฮม ของเรานะคะ ส่วนผสมหลักของเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็นำเนื้อนะคะ ลงไปทอดในกระทะนะคะ ที่เราได้ตั้งน้ำมันไว้นะคะ ใส่ทีละชิ้นนะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้ตัวเนื้อเนี่ยไม่เกาะติดกันเป็นก้อนนะคะ เมนูต่อไปนะคะ เราก็ทำส้มตำต้นอ่อนทานตะวันนะคะ
แล้วก็มาดูในส่วนของ เครื่องเคียงนะคะ ที่เป็นส้มตำของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ แครอทนะคะ ถั่วฝักยาวมะเขือเทศราชินีนะคะ ถั่วลิสงคั่ว กุ้งเคยนะคะ แล้วก็ในส่วนขาดไม่ได้คือในส่วนของน้ำส้มตำของเราเป็นสูตรของทาง แดรี่โฮม เองค่ะ
สวัสดีครับ เนื่องจากวันที่1มิถุนายนนี้เนี่ย เป็นวันดื่มนมโลกนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ คนไทยทุกคนเนี่ยนะครับ ดื่มนม ถามว่านมเนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะครับ มีประโยชน์มากนะครับ มันมีสารอาหารครบถ้วน มีโปรตีนนะครับ มีไขมัน มีพลังงาน มีแร่ธาตุ มีวิตามินนะครับ แล้วยังมีสารอาหารที่มีประโยชน์อีกมากมายนะครับ อันนี้เนี่ย ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นในวันดื่มนมโลกเนี่ยนะครับ ผมก็อยากให้ น้องๆหนูๆ นะครับ คนวัยทำงาน แล้วก็แม้กระทั่งผู้สูงอายุนะครับ ดื่มนมกันเป็นประจำเพื่อเสริมสร้าง ร่างกายให้แข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ
จะมีรักใดที่พร้อมให้คุณได้มากกว่า เท่ารักของเราที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่า อร่อยได้ต่อใจดื่มได้ทุกเวลา ด้วยประโยชน์จากธรรมชาติมอบให้คุณ อยากเจอเราที่ไหนคุณก็หาได้ไม่ยาก ความรักที่เรามีมาให้คุณหลายรสชาติ เรามีแต่สิ่งดีที่พร้อมให้คุณไม่เคยขาด จะอยู่ที่ไหนใกล้ๆจะส่งให้ถึงคุณ แข็งแรงด้วยนมที่ออร์แกนิก อร่อยเหมือนรักที่โรแมนติก โรแมนติก พิถีพิถันและใส่ใจจากความห่วงใยที่เรามีให้อย่างเป็นมิตรเพราะแดรี่โฮมดูแลเป็นเหมือนคนในบ้านเดียวกับคุณ ดื่มด่ำกับความรักที่ได้มาจากความรัก เรากลั่นด้วยหัวใจจึงอร่อยและปลอดภัย เพื่อความสุขของคุณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งไหน จะทำให้รักของคุณมีสุขภาพดี แค่ดื่มแดรี่โฮม แข็งแรงด้วยนมที่ออร์แกนิก ออร์แกนิก อร่อยเหมือนรักที่โรแมนติก โรแมนติก พิถีพิถันและใส่ใจจากความห่วงใยที่เรามีให้อย่างเป็นมิตรเพราะแดรี่โฮมดูแลเป็นเหมือนคนในบ้านเดียวกับคุณ ดื่มด่ำกับความรักที่ได้มาจากความรัก เรากลั่นด้วยหัวใจจึงอร่อยและปลอดภัย เพื่อความสุขของคุณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งไหน จะทำให้รักของคุณมีสุขภาพดี แค่ดื่มแดรี่โฮม